こんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเดินเล่นกัน แล้วก็ไปคีบตุ๊กตาที่ตลาดอะเมโยโกะ แล้วก็หาข้าวกิน ก่อนที่วันนี้เราจะย้ายที่พักจากอาโอโตะไปที่อิเคบุคุโระ บ้านพัก Airbnb หลังนี้อยู่ได้ถึง 6 คนเลยทุกคนคุ้มมากไปดูกันเลย どうもどうも Finally <laughs> ผู้ชายเหรอพี่น้ำ
ไม่รู้ ไม่มีไข่ใช่ไหมอาจจะตัวเมียก็ได้
เอ๊ะ
เฮ้ย
เหมือนมันหนักอ่ะเนาะ
ไม่ใช่หรอไอตัวนี้มันช้า
หมดแล้วเอาไปเลย
ขยับเลยลูก
เฮ้ยเอา
โอ้
ปล่อยแรงยังอ่ะ แล้วกระเด็นไป
ไม่ได้ปล่อยมันกระเด้งเอง
ก็นั่นแหละไม่ ทำไมไม่ทำเหรียญ500ไปเลย
เจนจะทำภาพแปลก ไม่เห็นแปลก
ก้านให้มันช้าๆให้มันเร็วๆหน่อยก้านคีบอ่ะ โยกมาโยกตูดมา โอ้โห แล้วถ่ายกล้องไม่ตรงหรอกนะคนดูลุ้นอยู่
เห็นมาของพี่โลหมุน
เหรอ
เออ
มันแล้วแต่เครื่องเปล่า
เออแล้วแต่เครื่องแหละ
หัวติดแล้วลูกเอ้ย มาลูกมามาเร็วมาเร็วนะ
ได้เฮ้ย มีโชคว่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ได้แล้ว
คนนั้น ไปถ่ายรูปข้างหน้าเลย
มันถึงรอบมันพอดีเลยเหรอ
น้องอะไรอะโชคดีเหรอ
มันไม่ปล่อยอะไรเลย
อูเอโนเอาไม่ใช่
มันไปคีบตรงไหนอ่ะทำไมมันพอดีเลย
ไม่มันมั่วเหมือนกัน
ไม่จะบอกว่าตอนท่าทางอ่ะมันเหมือนไม้ไม่น่าได้เลยนะ
ใช่ถ้าหัวเบียดเลยเมื่อกี้
ท่าเมื่อกี้
ใช่มันต้องเป็นท่าแปลกๆนะ
เอาถุงมาแล้ว
นี่เขามีถุงให้
เอาเขามีถุงให้ด้วย
อาริคาโต
อาริกาโตโกไซมัส
อาริกาโตโกไซมัส
กรี๊ดลั่นร้าน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปหน้าร้านยังเหลืออีกไม่ใช่หรอครั้งหนึ่ง
อ้าวเหรอ
เราจะเอาตัวไหนอ่ะ
ไอ้ก็บอกน้องอ่ะบอกน้องเขา
อ๋อบอกเขามันเหลือตัว
Excuse me
ถึงมาเซน
เซมิมาเซ
พี่ไปเซมิมาเซน
เซมาเซ ไปไหนแล้วล่ะ
เตมาเต
เดี๋ยวรอเขาก่อน
บอกแล้วได้อีกตัวเนี่ย
ย้ายกล้อง อย่าบอกนะได้ต่อกันเลยอ่ะก็จะเกินไป
เอาท่าแปลก
เอาตรงแปลกๆเหรอ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบแถมๆเนาะ
เออ
เออเขาอุ้ย ตัวนี้น่าจะยากนะเพราะมันลื่นๆอ่ะ
เออ ปะ
เจนดู
เก่งอ่ะ
เจนไม่มีนักคีบส่งอะไรมาไม่รู้ปลาหมึกก็แหละ นี่ทำไมเขาให้ใส่แบบบุฟเฟ่เลยอ่ะ
เอาดีไหมล่ะ
คนนั้นใส่ปลาหมึกอย่างเยอะอ่ะ
ไงอะคอนเทนต์
คอนเทนต์อะไรถ่ายก็ไม่ทัน ตีกันอีกแล้วเนี่ย
เออตีกันทำไม
ไม่พี่เอบอกให้ถ่ายไม่ถ่ายเป็นช็อตเฉยเลย
นายพอ โอเค สวยไหม ใครจะชิมก่อน
เจ๊มันร้อนนะ
ใช่เหรอ
จริง ครึ่งหนึ่ง
ก็ 555เอาก็ได้
ครึ่งหนึ่งลูกครึ่งหนึ่งจริง
เออมันต้องอย่างนั้นแหละ
ใช่ที่ถูกต้องไงคนนั้นอะ
ๆมันร้อน
อมไว้ก่อน
โอ้ย สงสารน้องมันร้อน
เป่าออกมาเป่าออกมา
คนชอบอย่างเงี้ย
ต้องเป่าต้องเป่าไหม
โออิชิไหม
ตาถลน ไม่เหมือนวันนั้นที่ซื้ออ่ะ
มันต้องกรอบอะ
อืม
มันเป็นเนื้อเยลลี่
ฟันสุดยอด
มันเป็นเหมือนไอ้นั่น
โดโมโนโบ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอาเมียโยโกะนะเราไปช้อปปิ้งอะไรกันเสร็จแล้วแหละเราก็เดินแล้วก็หิวข้าวแล้วก็มาแวะร้าน local แบบเลือกเลย มีหลายร้านมากก็เห็นร้านไหนก็เลือกเลย ตอนนี้เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันสั่งเครื่องดื่มไปแล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับอะไรไม่รู้ นี่เป็ดเหรอ
เหมือนเป็นลมควันอะ
มาพร้อมเครื่องดื่ม ตอนนี้เรากำลังรอ อาหารที่สั่งไปอยู่นะคะ
โอ้มีแต่สีหมดเลยวะ
โฮตาเตะเสียบไม้200 เยน 46 บาท
เต็มเต็มก็เฟมิมาเซนก็ได้
ซอสอร่อยอร่อย
เหรอ
มาเซเซ
ซอสอะพี่น่าจะชอบ
แต่แบบย่อสุดของเอาดีก็คือเอ๊ะเอ๊ะมันเหมาแล้วมาเซนเอง
ได้ยินแต่เซอะ
สดไหม
เซน
เออเซอย่างเงี้ย
ฮะ
สดคือยังไงนะ
หวานไหม
เมาแล้ว
มันได้รสชาติอันเนี้ยเยอะอะ
อ๋อ รสชาติซอสอะเหรอ
อ๋อไม่ชิมหรือ
แต่ยังไม่รู้สึกว่าหวานขนาดนั้นหรอก
อาริกาโตโกเซมัส
ของดีได้ไหมแก
ดีเลย
ลองท้องก่อนอาหารมา
นี่ก็เป็นเหมือนออเดิร์ฟอะเหรอใช่ปะ
อืม
ลมควัน
ดีนะปกติเห็นว่ามีแต่อะไรนะ ตัวและอย่างเงี้ย
รองท้องด้วยอะไรน่ะ มีแฮงเหรอ
มันเยอะกว่าปก
อ๋อ
ทีนี้ดันใหญ่อย่างเงี้ย
ประมาณ200
แล้วของเขามันไม่มีซุปเหรอวะ
ซื้อตรง ขอแก้วได้ไหมเนี่ย
ชิมอะไรก่อนดีคะ
อืม
ไป
อ่า
เอ้ยเอามาอยู่ไหม
ปลาแล้วไม่รู้ย่างเกลือ
อ๋อ
เค็ม
แต่มันเหนียวอยู่นะ
อร่อย
เอออันนี้ที่ไม่
ได้อยู่ได้อยู่ อันนั้นมันร่วนอ่ะ
ปลาช่อนแดดเดียวป่ะ
คล้ายๆคือเหมือนปลาช่อนเลย คัตเตอร์เหมือน เจมันปู
นี้จิ้มเป็นไง
ยังไม่ได้จิ้มนะชิมา
อืม
อร่อย
อืม
เค็ม
อร่อย
อืมให้อร่อย
อร่อยแบบต้องกินกับข้าวอ่ะ
อืม
เหมือนกินอ่องปูนะ
เหมือนอ่องปู อร่อยอร่อยอร่อย เอาอีกสิ
จิ้มกุ้งได้ไหมกุ้ง
กุ้ง ร้อนนะตรงกุ้งอ่ะระวัง
เนี่ยไม่รู้ซอสอะไร
อร่อย
เนี่ยจริงๆต้องขอซอสอันนี้พี่ซอสอันนี้มันอร่อย
กุ้งหวานแป้งกรอบ อ่ะ เขาเสิร์ฟมากับอันนี้ด้วย กิมจิเหรอ แล้วก็ผักดอง
เครื่องเคียง
อร่อยนะ ไชเท้าดองเหรอ อืมอันนี้ด้วย อันนี้หมูทอดทงคัตสึ
แต่น่าจะแข็ง สันนอก พี่ต่ายอ่านสันนอกหรือสันในนะ
อร่อย
นอก
กุ้งหมูทอด
รู้ป่ะลองยัง
ไม่เชื่อ
อร่อยไหม
ไม่เชื่อหรอก
มีซุป
มิโซะซุปอร่อย
เต้นอยู่เว้ย
อร่อย
นึกว่าจะไม่เต้น ตอนจะบอก
ทำไป
เฮ้ยใบมันเหมือนไอ้นั่นเลยนะ
ไม่สวยอ่ะ
เหมือนใบที่มีขนน่ะเฮ้ยใบมันเหมือนของปลอมเลยอ่ะ
ก็ที่น้องเจนจะชวนไปดูไงวันนั้นอะ ที่เราลงจาก อะไรนะที่สูงที่สุดอะ
ดอกข้างล่างเขาก็สวยทำไมมันน่ารักทุกอันเลยงงมาก
เนาะ
เนี่ยป๊อปแป๊ะเจนอ่ะ มันยังไม่บานเด็ก
โห ไซตามะ ทำไป
ลองเนื้อย่างนะโอ้ย
เจนลืมบอกว่า
ไม่ต้องสอด โยโก้ โยโก้
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำดีกว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลย เวลาเดินอ่ะใช้ขาตรงนี้ครับใช้ขาตรงนี้ช่วยตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
ขาที่นั่นเขียวหมดแล้ว
เจาะยาง
หัวเข่าเขียวหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อีกกี่กิโลคะ
ต้องไปหาหน่อย
<laughs>
เร็วนะต้องเร็วนะ ไปเร็วนะ
ยังมันมีกะขากลับอีกมั้ง
ไม่เดี๋ยวมันไม่ทันอีกคันนึงมาช้ายังไปไม่ทันเลยเมื่อกี้ สองคันเหรอ พี่ดูป้ายโฆษณาดิ เฮ้ยเสือกเป็นร่องอีก
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
อิตาชยาอะไรด้วยนะ
พรุ่งนี้ สไตล์ญี่ปุ่นไหม สวยมาก
ให้ โดโมโดโม
แกเอายังไงเนี่ย เอาได้
finally
หมดแรงพรุ่งนี้ไม่ไปไหนแล้วนอนนั่งนวดอยู่บ้าน หาร้านนวด
สองชั้นเหรอพี่โล
ชั้นเดียวนะ หรือเปล่า
โดโมโดโม
เขาดอกอะไร
ไหน
เนี่ยลืมลงมาเดินเล่นนะเนี่ย
เข้ามาชั้นนี้ก็จะเจอกับซิงค์ล้างจานแล้วก็มีตู้เย็นแล้วก็มีไมโครเวฟด้วย ตรงนั้นจะเป็น
เหมือนใหญ่อะนะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
แบบ เหมือนห้องนั่งเล่นกินข้าวอะไรแบบนี้ก็มีแอร์แล้วก็มีเตียงด้วย
ก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่นะ
อันนี้จะเป็น ห้องน้ำเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
สองห้อง
อันนี้เป็นจอง Airbnb สำหรับ 7 คนแต่เรามากัน 6 คน ป๊าบเข้ามาก็จะเจอ ฝั่งขวา 1 ห้อง เป็นแบบสไตล์เรียวกัง แล้วก็มีเสื่อทาตามิ มีแอร์ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมีห้องเป็นเตียง คู่ แล้วก็มีแอร์ แล้วก็ อ๋อ อันนี้เขาล็อกไว้ตู้เสื้อผ้า ข้างบนมีแค่ห้องนอนนะคะ ถ้าเกิดปวดฉี่ก็ต้องลงไปฉี่ข้างล่าง โอเค ตอนนี้เราก็ถึงอย่างปลอดภัย ขอพักก่อนนะคะ ปวดขาหลายๆ
เฮ้ยทำไมเขามี